Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีครับผมพบกับ somchat fishing thailand เช่นเคยนะครับผมวันนี้มาติดตามรับชมในการตกปลาที่อ่างหนองปลาไหลนะครับ หมาย แม่น้ำคู้ซอยสามนะครับวันนี้จะได้ตัวหรือไม่คอยติดไปติดตามรับชมนะครับใน อี พี ที่สี่สิบหกฝากนะนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับผม somchat fishing thailand วันนี้มาฉายเดี่ยวนะครับวันนี้ทีมงานไม่นานะครับผมปกติแกบลิ้นรัวจะมานะครับวันนี้พอดีติดธุระนะครับผมก็เลยมาฉายเดี่ยวนะครับวันนี้สูตรเหยื่อตกปลาก็เป็นลำนะครับผม แล้วก็ในส่วนของเหยื่อสดไว้ตกปลากายนะครับปลาชะโดนะครับดูว่าหมายนี้จะกินหรือเปล่านะครับปกติแล้วนะนะแต่ละท่านที่มาตกแม่น้ำคูนะครับจะได้ปลานิลไซส์ประมาณ สามสี่ นิ้วนะครับปลาใหญ่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลองมาดูวันนี้นะครับอากาศครึ้มๆนะครับเดี๋ยวไปดูที่หมายเลยนะครับผมว่าจะได้ตัวไหมนะครับ สวัสดีครับผมพบกับ somchat fishing thailand นะครับวันนี้มาตกปลาอ่างหนองปลาไหลนะครับพอดีให้น้องๆครับไล่ทำบาไว้ให้นาๆได้ตกกันนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูตัวกันนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ มี เอฟ ซี หลายๆท่านบอกมานะครับหมายแม่น้ำคู้ซอยสามซอยห้านะมีปลาข้าวอยู่นะครับปลานิลไซส์ สามสี่ นิ้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ปลาใหญ่ยังไม่ค่อยเข้านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะมีตัวใหญ่ให้กินหรือเปล่านะครับก็มาเจอ นาๆนะครับหนึ่งท่านนะครับผมมาตกปลาในวันนี้ครับผมมาร่วมคลิปกันในวันนี้มาดูว่าจะเจออะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับวันนี้ทาง เอฟ ซี ไม่มานะครับแกบลิ้นรัวนะครับติดธุระนะครับผมงานวันนี้ก็เลยฉายเดี่ยวนะครับมีนานาฝั่งทางนี้นะครับก็มาร่วมตกปลากันก่อนหน้านั้นแล้วนะครับไม่น่าจะได้ไปหลายตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหมายนะครับแล้วลงเหยื่อกันนะครับผมวันนี้ผมลงเหยื่อไปสิบเอ็ดคันนะครับนะก็ลงเหยื่อไปประมาณ แปดเก้า คันนะครับก็ได้ตัวไปพอสมควรนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับผมลงเหยื่อเสร็จแล้วมาดูว่าปลาจะเข้าหรือเปล่าครับตัวใหญ่แค่ไหนนะครับผมวันนี้ก็แถวฝั่งซ้ายมือก็ ขุดทรายกันอยู่ยังไม่เสร็จเลยนะครับผมก็ให้ น้องๆมาดูหมายทำหมายไว้นะครับ เพื่อให้นานา เอฟ ซี หรือนานาทุกๆท่านนะครับ มาตกปลาร่วมสนุกกันนะครับ ไม่มีหวงหมายนะครับ หมายนี้แม่น้ำคูนะครับผมสามารถมาตกกันได้นะครับ ผมมีอะไรก็ทักทายมาทางเพจได้นะครับ ผม somchat fishing thailand นะครับผมเดี๋ยวไปลงเหยื่อแล้วติดตามรับชมเลยครับผม ฟิวมาเลย มาแล้วครับตัวแรกครับ ห้าสิบตัวโล ท่าทางจะ ว้าว ปลาทูครับนะนะ ปลาเจ้าถิ่น มาแล้วครับตะเพียนเล็กครับร้อยตัวโล โอ้ปลาทูอีกแล้วครับ โอ้มีแต่ตะเพียนครับ โอ้ปลากาหรือปลาอะไรวะเนี่ย
ไหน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 ขอดูดิ เฮ้ยปลากายนี่พี่ อ๋อ
เดี๋ยวก็ดู
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มันมาแน่นอน
ว้าว ครับผมนะนะ
แน่นอนเลย
ได้ปลากายเล็กนะครับผม
โอ้ไม่ธรรมดาแล้ว
โอ้กินอย่างลึกเลยนะ
โอ้โห แสดงว่าเดี๋ยวแม่ตัวใหญ่ๆอยู่แถวนี้แหละ
ว่าปลาไม่เข้าตัว
กินแรงไหมพี่ปลากาย
กินแรงถ้าตัวใหญ่อะนะ
เออ
ปลาเยอะ
ลาวมา
อืม
รอดเลยอะ
ถ้าไปตกตรงแพโอ้นะโอ้โห
ตรงแพมันเข้ามันเข้าอ่ะพี่
นี่ครับผมกายเล็กครับ ไปสองไปสามแล้วเหรอ
ที่ผมดูที่บ่ายสองกว่าตอนนี้น่าจะบ่ายสามกว่า บ่ายสองห้าเอ้ยบ่ายสามเป๊ะเลย กลัวแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงกว่าห้าโมงนะครับ เดี๋ยวจะมาดูปลานานะครับ จะกลับแล้วนะครับผม มาดูว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ โอ้ได้เยอะนะครับปลานิลไซส์สี่ห้านิ้วนะครับ
ครับนะครับจะกลับแล้ว
ครึ่งถังนะครับ วันนี้
พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่เก็บเก็บแต้มกันใหม่
วันนี้ก็มีนานามาตกหลายท่านนะครับ กลับไปบ้างแล้วนะครับ เพิ่งจะปลาเพิ่งจะเข้ามากินนะครับ ปลานิลไซส์สี่ห้านิ้วนะครับมีนานาพักค้างคืนด้วยครับ ห่างดอก ห่างหนองปลาไหลนะครับผม ซอยสามนะครับผม นานาท่านใดสนใจมาตกได้นะครับ มีบาร์ว่างนะครับ เยอะนะครับผม สามารถลงได้นะครับผม สายสวยนะครับผม โอ้น้ามาได้อีกหนึ่งตัวครับผม สายสวยนะครับผม โอ้น้ามาได้อีกหนึ่งตัวครับผม
Wow.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอ่างอ่างหนองปลาไหลนะครับ เอ่อแถวตรงที่ แม่น้ำคู้ซอยสามนะครับ ปลาใหญ่ไม่ค่อยเข้านะครับ ได้ปลานิลไปสี่ห้าตัวนะครับ นอกนั้นเป็นปลาตะเพียนปลากายนะครับ ก็ได้มาพอสมควรนะครับผมวันนี้ก็จบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก็ได้ไปประมาณ สามสี่ โลนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะนะทุกๆท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเล็กๆนะครับผม somchat Fishing ตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนต่อ เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.